แท็กทีมล่าเหยื่อ แบดเจอร์และไคโยตี้ ภาพประหลาดที่เกิดขึ้นในทุ่งหญ้าของ WELLINGTON COLORADO ทำให้เราได้เห็นสิ่งมหัศจรรย์ เมื่อคู่อริตามธรรมชาติกลายเป็นบัดดี้ล่าเหยื่อด้วยกัน นั่นก็คือภาพของเจ้าไคโยตี้และแบดเจอร์คู่นี้ ภาพที่ถูกเก็บไว้ได้ในช่วงหนึ่งเดือนที่ผ่านมา ได้กลายเป็นอินเทอร์เน็ตเซนเซชัน ชาวเนติเซนต่างก็อยากจะรู้จริงๆว่าเจ้าสัตว์ทั้งสองเนี่ยล่าเหยื่อด้วยกันได้ยังไง เจ้าสัตว์สองตัวนี้หากินตามลำพังได้อย่างไม่มีปัญหา แต่พอมาอยู่ด้วยกัน พฤติกรรมของพวกมันช่างเร้าใจชาวมนุษย์อย่างเราๆเข้าอย่างจัง ดูผิวเผิน การจับคู่ครั้งนี้มันช่างเป็นไปไม่ได้เลย แต่จริงๆแล้วทั้งคู่กลับเกื้อหนุนกันได้เป็นอย่างดี สัตว์ทั้งสองชอบกินอาหารที่คล้ายกัน อย่างเช่น prairie dog มามอสและกระรอกดิน ทั้งสองมีวิธีล่าเหยื่อที่ต่างกัน เจ้าไคโยตี้จะวิ่งไล่ตามเหยื่อจนกว่าจะสบโอกาสขย้ำเหยื่อด้วยกรงเล็บและเขี้ยวคมกริบ แต่บ่อยครั้งเหยื่อจะสามารถกระโดดลงรูใต้ดิน รอดตายไปหวุดหวิด นี่คือช่วงเวลาสำหรับเจ้าแบดเจอร์นักขุด เพราะตามปกติแบดเจอร์จะขุดดินเพื่อลงรูไปหาเหยื่อ เมื่อแท็กทีมกันแบบนี้เหยื่อชะตาขาดจะรอดได้ยังไง โดนดักทั้งบนดินแล้วก็ใต้ดินแบบนี้ นักล่าแพ็คคู่สองตัวนี้ได้ออกล่าเหยื่อด้วยกันในพื้นที่ส่วนของแคนาดา อเมริกา และเม็กซิโก โดยปกติแล้วพวกมันจะแท็กทีมกันในฤดูร้อน เนื่องจากแบดเจอร์สามารถล่าสัตว์ขนาดเล็กที่ซ่อนตัวอยู่ใต้ดินได้เองในฤดูหนาว แต่แม้ว่าจะทำงานร่วมกัน ทั้งสองก็ไม่ได้ร่วมโต๊ะอาหารกันนะ ใครจับได้ก่อนก็เอาไป ไม่มีแบ่งทว่าการมีใครสักคนคอยอยู่เคียงข้างกันระหว่างการเดินทางที่แสนยาวไกลเพื่อออกล่าเหยื่อแบบนี้น่า มันก็ไม่เลวเลยทีเดียวนะ ว่าไหม